สำนักงานเกษตรพื้นที่กรุงเทพมหานคร ภายใต้การนำของนายกิติพงษ์งามจริง เกษตรกรุงเทพมหานคร ได้เริ่มต้นปีงบประมาณปี 2564 ด้วยการขับเคลื่อนงานนโยบายสำคัญอย่างต่อเนื่อง ได้แก่ โครงการยกระดับเกษตรแปลงใหญ่ด้วยเกษตรสมัยใหม่และเชื่อมโยงตลาด ซึ่งสำนักงานเกษตรพื้นที่กรุงเทพมหานคร ได้วางแผนร่วมกับกลุ่มเกษตรกรแปลงใหญ่ เพื่อเตรียมรับงบประมาณโดยประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้ข้อมูล ให้ความแตกต่างของการจัดตั้งกลุ่มเกษตรกรในรูปแบบต่างๆ และอีกหนึ่งโครงการสำคัญที่ดำเนินการมาโดยตลอดได้แก่ โครงการพัฒนาธุรกิจบริการดินและปุ๋ยเพื่อชุมชน One Stop Service ซึ่งปัจจุบันได้ดำเนินการอยู่ในขั้นตอนการจัดซื้อตามวัตถุประสงค์ของโครงการ พร้อมกันนี้ได้จัดประชุมทำความเข้าใจและสร้างการรับรู้กับเกษตรกรในพื้นที่ควบคู่กัน นอกจากนี้สำนักงานเกษตรพื้นที่กรุงเทพมหานคร ได้จัดทำโครงการการจัดทำแผนพัฒนาการเกษตรแบบมีส่วนร่วม หรือที่เรียกติดปากกันว่า โครงการพี่เลี้ยงและน้องเลี้ยง ซึ่งผลการดำเนินงานการจัดทำเวทีชุมชนทั้ง 4 ครั้งทำให้นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรรุ่นใหม่ ได้เรียนรู้จากการทำจริงทำให้ทราบถึงข้อควรปรับปรุงของตนเอง และได้รับคำแนะนำเพื่อพัฒนาการทำงานส่งเสริมการเกษตรให้ดีขึ้นต่อไปในอนาคต เมื่อได้รับการจัดสรรงบประมาณรายจ่ายประจำปี 2564 จำนวน 11.6 ล้านบาท สำนักงานเกษตรพื้นที่กรุงเทพมหานคร จึงได้พูดคุยวางแผนการปฏิบัติงานส่งเสริมการเกษตร ตลอดทั้งปีงบประมาณ 2564 โดยให้หัวหน้าสำนักงานเกษตรพื้นที่ทั้ง 4 พื้นที่ และเจ้าหน้าที่ร่วมพิจารณาวันในการดำเนินการโครงการส่งเสริมการเกษตรทุกกิจกรรม และแจ้งในเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้ เพื่อให้การดำเนินการทั้งหมดสอดคล้องและไม่ทับซ้อนกัน และเมื่อวางแผนการดำเนินการแล้วเสร็จ จึงเริ่มดำเนินการโครงการตามแผน อาทิ โครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ ซึ่งการจัดงานในครั้งนี้ได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีจากทางหน่วยงานภาคี ส่งผลให้การจัดงานคลินิกเกษตรเคลื่อนที่สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี และสำนักงานเกษตรพื้นที่กรุงเทพมหานคร ยังได้จัดอบรมถ่ายทอดความรู้ให้กลุ่มยุวเกษตรกร ส่งเสริมการดำเนินโครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวันในโรงเรียน จัดอบรมถ่ายทอดความรู้เพื่อส่งเสริมและพัฒนา Young Smart Farmer และ Smart Farmer ในหลายพื้นที่ เพื่อความเข้มแข็งของเกษตรกรในพื้นที่กรุงเทพมหานคร ควบคู่กับการแนะนำการวางแผนการผลิต เพื่อให้สอดคล้องต่อความต้องการของตลาด ติดตามและประเมินกลุ่มวิสาหกิจชุมชน เพื่อเสริมความเข้มแข็งขององค์กรเกษตรกร และวิสาหกิจชุมชนเพื่อความยั่งยืนของภาคเกษตร จัดอบรมเพิ่มศักยภาพและเพิ่มบทบาทอาสาสมัครเกษตรหมู่บ้าน ซึ่งเป็นบุคคลสำคัญในการดำเนินงานส่งเสริมการเกษตรในพื้นที่กรุงเทพมหานคร และเจ้าหน้าที่ส่งเสริมการเกษตรในพื้นที่กรุงเทพมหานครทุกคน ได้ร่วมช่วยเหลือดูแลเกษตรกร และให้บริการทางการเกษตร ไม่ว่าจะเป็นการอำนวยความสะดวกในการขึ้นทะเบียนเกษตรกร โดยใช้ระบบดิจิทัลเข้ามาช่วยดำเนินงาน การติดตามช่วยเหลือ การประสานงานเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากภัยพิบัติด้านการเกษตร นอกจากนี้ยังมีการจัดงานวันถ่ายทอดเทคโนโลยี เพื่อเริ่มต้นฤดูการผลิตใหม่ ซึ่งถือว่าเป็นการจัดงานในรูปแบบส่งเสริมการเกษตรวิถีใหม่ เนื่องจากปัญหาการระบาดของไวรัสโควิด-19 ระลอกใหม่ เป็นผลให้เกษตรกรในงาน ต้องมีการป้องกันและเว้นระยะห่างตามมาตรการของรัฐอย่างเข้มงวด และด้วยสถานการณ์การระบาดของไวรัสโควิด-19 ระลอกใหม่ ทำให้หลายโครงการต้องชะลอและปรับเปลี่ยนรูปแบบการดำเนินการ ดังตัวอย่างที่เห็นชัดเจนคือ การปรับเปลี่ยนรูปแบบการจัดนิเทศงานตามระบบส่งเสริมการเกษตร ที่ดำเนินการผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ เป็นผลให้ช่วยลดความเสี่ยงจากโรคระบาด เมื่อสอบถามและติดตามถึงประเด็นการดำเนินงานส่งเสริมการเกษตรกับสำนักงานเกษตรพื้นที่ใดๆ สำนักงานเกษตรพื้นที่อื่นๆ จะสามารถรับฟังและนำไปปรับใช้ให้เหมาะสมกับงานของตนเองได้ทันที แม้อยู่ภายใต้สถานการณ์ที่ไม่ปกติดังเช่นในปัจจุบัน ทำให้การดำเนินงานส่งเสริมการเกษตรในบางพื้นที่ต้องชะลอตัวออกไปบ้างในบางโครงการ สำนักงานเกษตรพื้นที่กรุงเทพมหานคร ก็จะปรับปรุงและพัฒนาการดำเนินงานส่งเสริมการเกษตร เพื่อให้สามารถขับเคลื่อนงานไปข้างหน้าได้อย่างเข้มแข็งต่อไป